อยากหุ่นดีควรทำ Cardio หรือว่า Weight Training นะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตนะคะ ซึ่งตอบแบบว่าไม่อวยกันเลยนะ <laughs> ก็คือว่าเราควรจะทำทั้งสองอย่างนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่มีเวลาน้อยนะคะ พี่อยากจะเชียร์ให้ทำ Weight Training ก่อนเป็นอย่างแรกนะคะ เหตุผลก็คือว่าในทุกๆปีนะคะที่เราอายุมากขึ้นเนี่ย โดยเฉพาะอายุหลัง 30 ไปแล้วนะคะ มวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะค่อยๆฝ่อลงแล้วก็สูญเสียปริมาณกล้ามเนื้อไปนะคะ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาที่เราอายุมากขึ้นอะระบบการเผาผลาญมันถึงได้น้อยลงนะคะ การที่เราทำ Weight Training เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถรักษานะคะไปจนถึงเพิ่มปริมาณมวลกล้ามเนื้อนะคะทำให้ระบบเผาผลาญเราเนี่ยยังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่นะคะ การเผาผลาญพลังงานในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นจากการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะหุ่นดีนะคะ อยากให้เริ่มที่ทำทั้งสองอย่างเลย แล้วก็ควรที่จะเน้นการทำ Weight Training เป็นหลักด้วยค่ะ